สวัสดีค่ะ พี่น้องพ้องปาย สู่คู่สู่คน เอฟ ซี โตเกียวมิวสิค เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮามาเว้ามาคุยกันคือเก่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่จ้า อี พี ห้าสิบโอ้ยม่วนคักเนาะแตกบึมบึมอยู่ <laughs> สนุกสนานโฮเซลเนาะม่วนซื่นโฮเซลได้น้องเจนนี่ กลับเข้ามาเล่นน้ำเนาะโอ้เป็นสร้างสีสัน เปิด การ <coughs> เปิดอย่างเป็นทางการแล้วว่าน้องน้องเจนนี่ มารวมทางคือเก่าแล้ว ให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ธรรมดาแล้วพี่น้องเฮ็ดผิดมันก็ต้องมีข้อลงโทษเนาะ งานถ้าบ่มีกฎมีเกณฑ์อีหยังมันก็สิอิเละเคขะ นี่ล่ะทีมงานของผู้ใหญ่ฟินบ้านฟินแลนด์ ทีมงานที่มีคุณภาพมันก็ต้องเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แม้ว่าการกระทำนั้นจะได้ <coughs> จะด้วยการตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ ถ้าคุณทำผิดคุณออกมารับผิดชอบ ในส่วนที่คุณทำลงไป แล้วก็ได้รับบทลงโทษนั้น หลังหันแล้วก็คือเก่าน้องเจนนี่เพิ่นก็บ่ได้มีอิหยังระแคะระคายอิหยังนะเพิ่นพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะต้องโดนโทษเนาะเพิ่นก็ เว้าขึ้นเลยว่าเพิ่นขอรับโทษ คือว่าจริง ๆ แล้ว ก็บ่ได้กระทบกับเอเอเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดกับเอค่ายโดยตรงเนาะคือว่าคนเมาธรรมดาแหละมันก็ไปเว้าไปเว้าถึงครูบาอาจารย์เนาะพูดถึงว่ากับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น แต่ว่าธรรมดาเนาะคนเมา แต่ว่าจั่งใดจั่งใดก็ขอให้มีสติให้เด้อเมาได้ บางคนเห็นว่า เมาแล้วก็ถ้าถ้ากินนั่นบ่ได้แล้วก็อย่าสิว่าเมาจั่งซี้นะมันมันสติมันบ่คือกันเนาะพี่น้องบางคนก็ควบคุมได้บางคนก็ควบคุมบ่ได้นั่นล่ะถ้าน้ำเหล้าเข้าปากแล้วมันก็เป็นได้แนวต่างคือว่าหลับก็ได้รับบทลงโทษกันไปเป็นอันเป็นเสร็จพิธีบ่ต้องเว้ากล่าว เป็นเจนนี่เจเนอเรชันใหม่เนาะพี่น้องเป็นคนใหม่เป็นบุคคลใหม่เพิ่นแฮ่งสิได้แสดงความสามารถที่เพิ่นมีออกมาเพิ่นด้วยความผิดพลาดของเพิ่นเนาะเพิ่นสิเอามาเป็นบทเรียนเด้พี่น้องต่อไปเนี่ย บัดเทื่อนี้โอ้ยถ้าเบิ่ง เจน เจนนี่เจนใหม่นะคะ <laughs> เป็นคนใหม่ สวยแรงกว่าเดิมเด้บาดนี้แฮ่งสิโชว์ผลงานบักอย่างคักเด้บาดนี้เนาะเอาก็ถือว่าก็ถือว่าดีเด้พี่น้อง เพราะว่า ความผิดความพลาดเนาะมันเฮ็ดให้เราเป็นที่รู้จักหลายๆคนที่เพิ่นบ่รู้จักเราเพิ่นก็ได้รู้จักเรากาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสไป เรื่องรับผิดก็ผิดก็รับไปแล้ว เรารับผิดไปแล้วเราก็มีโอกาสเราก็กลับเข้ามาใหม่ก็บ่เป็นหยังคัน ค่ายหรือว่าบริษัทใดบ่มีกฎมีเกณฑ์ มันก็ ดูแลกันบ่ได้ดอกเนาะทุกบริษัททุกค่ายทุกหม้องที่ทำงานมันต้องมีกฎของแต่ละหม้องที่เขาวางไว้ล่ะพี่น้อง มันต้องมีกฎมี ทุกอย่างหั้นล่ะมันต้องมีกฎระเบียบ เป็นไปตามนั้นเนาะพูดถึง แต่ว่าคนเฮาถ้าเฮ็ดผิดแล้วยอมรับผิด ทุกคนเขาก็พร้อมให้อภัย เอฟ สอง เอฟ ซี เพิ่นก็ยอมให้อภัยอยู่แล้วล่ะ เอฟ พี เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นก็แฮ่งฮักน้องเจนนี่หั้นเนาะ แต่ว่ากฎก็คือกฎมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วอีกอย่างเซอร์ไพรส์ที่สองน่ะ คือว่าได้แม่ดอกไก่หยังกับ <coughs> ดอกรักดวงมาลา ได้มาร่วมทีมงานพี่น้อง เบิ่งเนี่ย แม่ดอกรักดวงมาลาเพิ่นดังส่ำใดล่ะพี่น้อง เพิ่นแฮ่งสิมาสร้างสีสันให้โตเกียวมิวสิคแฮ่งสิดังเป็นพลุแตกได้บาดนี้ คนเก่งต่อคนเก่งมาร่วมทีมงานเดียวกัน ไอเดียคล้ายๆกัน เบิ่งแหน่ ถ้าเบิ่งเอาเด้อ อีต่อไปข้างหน้านี่เนาะ ร่วมเดินทางกันนี่ ฤดูกาลหน้านี่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่โตเกียวมิวสิคนี่สิดังสิปังส่ำใดถ้าเบิ่งเอาโลด เป็นพลุแตก อุ้ย จะแม่นเลาเก่ง จะแม่นเลาฉลาด เลามองทะลุเนาะ ว่าสมควรสิเอาไผมาวางในจุดตำแหน่งหยังหยังหยัง เหมือนกับเทวดาขีดเส้นมาให้เพิ่นย่างอีหลีเนาะ ซี้ล่ะพี่น้อง คนเฮ็ดดีทำดีสร้างแต่ความดี มันบ่ตกอับใดสมัยซุมื้อนี้ ไผเฮ็ดชั่วแม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าอยู่สูงระดับใด มันก็บ่พ้น เห็นบ่ ที่ละที่พาเพิ่นบอกเว้าไว้เนาะ เกจิที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว เพิ่นบอกไว้ว่า ปี <coughs> ยุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยคนบาปคนบุญเด้อ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ไผเฮ็ดดีก็สิได้ดี ไผเฮ็ดชั่วก็สิได้ชั่ว เพิ่นว่า เห็นแท้แน่นอนเด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ ระดับเกจิดังๆ เป็นถึงท่านพระขอกพระครูอยู่ระดับสูงขนาดใด ก็แพ้แพ้นารีได้ เห็นบ่ คนเฮาน่ะ ถ้าบ่มีความจริงใจ หรือว่าบ่มีความซื่อสัตย์นะ มันสิออกมาให้เห็น บ่ว่าอิหยังก็ช่าง โลกสมัยนี้มันสิเปิด มันเพิ่นบอกไว้แล้ว เพิ่นทำนายไว้แล้วว่า มันเป็นยุคของการเปิดเผย ถ้าผู้ใดเฮ็ดจริงทำจริง ก็สิได้แต่สิ่งดีๆกลับคืนมาพี่น้อง ถ้าผู้ใดเฮ็ดสีเทาลับๆล่อๆ ชีวิตก็สิหม่นหมองอยู่จั่งซั้น ต้องชิวต้องแบบต้องชัดเจนในชีวิตน่ะเนาะ ถ้าเฮ็ดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นไปเลยหั้นนะ ถ้าเฮ็ดชั่วก็เปิดเผยไปเลยว่าเจ้าของเคยชั่วแล้วกลับตัวเป็นคนดี คือว่ายามเพราะว่าสมัยยุคของอินเทอร์เน็ตเนาะ เขาค้นลึกๆๆๆไปเขาเห็นเบิดซุสิ่งซุอย่าง บ่ว่าเจ้าสิเคยออกโซเชียลหรือบ่เคยออกโซเชียลก็ช่าง ยามเพิ่นค้นออกมานี่มันสิมีประวัติออกมาหมดพี่น้อง มันสิเห็นออกมาหมดเว้า มันสิเห็นตอนใดติ ตอนเราเกิดเรื่องเกิดราวทุกสิ่งทุกอย่างมันสิประดังประเดเข้ามาทั้งความดีความชั่ว สวรรค์ในอกนรกในใจ มันสิออกมาให้หมด บ่ต้องบ่ต้องตุยก็เห็นพี่น้อง บุญกรรมเห็นทันทีทันใดเลย มันมันจั่งซี้ล่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาเฮ็ดกรรมดีมาตลอดเนาะ เลาสร้างน้ำทำความดีมาตลอด เลาบ่คดโกงผู้ใดเดะ เลามีตั้งแต่สร้างสรรค์ผลงาน เลามีตั้งแต่ช่วยเหลือผู้คนเด็กน้อยรุ่นใหม่อิหยังจั่งซี้ ผู้ใดตกงอกตกงานเลาก็ ถ้าขอแต่ว่ามีความสามารถหรือว่าต้องการสู้ไปกับเลาเนี่ย เข้าไปในทีมเลานี่ มีแต่รุ่งกับรุ่งพี่น้อง มีมีกินกันสู่ผู้สู่คนจากที่บ่มีกินมีใช้ก็มีกินมีใช้ เพิ่นเกิดมาเพื่อสร้างผู้สร้างคนอีหลี อยู่กับครอบครัวอยู่กับอดีตแต่กี้ก็โอ้ยรุ่งเรือง พอมาเปิดเป็นเจ้าของบาดนี้โอ้ยแฮ่งส่องแสงบักหลาย บ่ว่าสิเกิดดราม่าอิหยังก็ช่างเด้พี่น้อง เพิ่นก็สิฟ้าวเคลียร์จบ คือว่าเปิดเผยออกมาเลยว่ามันเป็นเรื่องหยังเรื่องหยัง เลาสิเคลียร์ออกมาให้ชัดเจนเลยหั้นนะ เลาบ่มีลับลมคมในว่าอั่นซาลือกันเนาะว่าว่าเป็นกิ๊กกันกับคนนั้นคนนี้ ประสาเพิ่นเอาผู้หญิงอั่นโพสต์ลงในเฟซซื่อๆก็ดังเป็นพลุแตก อั่นคุณลูกแก้วอะนะ เพื่อนรักเพื่อนนั่นน่ะเพิ่นแต่ก่อนเพิ่นเป็นเฮ็ดเป็นคู่จิ้นนั่นนะ อั่นบัดเทื่อนี้แม่แม่ เอฟ ซี หลายๆผู้หลายคนก็บ่ได้มักจั่งซี้นะก็เลยหยุดกันไป แล้วบัดเทื่อนี้มีมื้อนั้นเพิ่นก็โพสต์รูปของคุณคุณลูกแก้วกับตึก เพิ่นพัดเฮ็ดเล่นเล่นน่ะเนาะเพิ่นก็สิ แต่ว่าในแคปชั่น ณช่วงนั้นมันมันเป็นมันเป็นกระแสอิหยังก็บ่เบิ่งเนาะ เอฟ ซี ก็ได้เนาะแต่สำหรับ Rin Rin คิดว่าเลาบ่ได้ตั้งใจสิโพสต์รูปคุณลูกแก้วกับตึกดอกเพิ่นตั้งใจสิโพสต์แคปชั่นที่คุณลูกแก้วเขียนซั้นดอกอีหลีเดะสำหรับ Rin Rin คิดว่าจั่งซั้นแต่หลายๆคนผัดเกิดอารมณ์ด้วยความรักหั้นนะด้วยความรักความแพงเข้าใจอยู่ดอกพูดถึงว่าผู้เป็น เอฟ ซี นะก็หวงอะนะก็หึงก็หวงประมาณนี้อะนะก็เลยบ่พอใจจั่งซี้อะนะก็เลยหึงบ่หึงคุณลูกแก้วเว้ากันตรงๆภาษาบ้านๆเนาะมันก็ต้องหึงแหล้วเนาะ เห็นบ่คอมเมนต์ที่บอกว่าปานนั้นว่ารักลูกรักเต้าอิหยังซี้อะนะ เอ้ามันเป็นคำเว้าที่หึงกันเดะเนาะ <laughs> หึงแล้วก็หวงด้วยอารมณ์หลายๆอารมณ์แล้วพี่น้องนี่ล่ะความรักของศิลปไอ้คน เอฟ ซี กับศิลปินเนาะก็สิมักเกิดปัญหาหลายๆอย่างฮักก็ฮักแต่พอประมาณพี่น้อง อย่าไปล่วงล้ำชีวิตเพิ่นจนเกินไปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เลาก็ยังอายุยังน้อยอยู่เนาะห่าลางเทื่อเลาก็อยากมีผู้สอกผู้สาวก็ให้เลามีแหน่ให้เลาเที่ยวแหน่เนาะฮักศิลปินก็คือฮักในตัวศิลปินฮักในความดีที่เพิ่นเฮ็ดถ้าเพิ่นสิมีผู้สาวหรือผู้บ่าวเนาะเพราะว่าสมัยซุมื้อนี้มันมันเลือกได้อะเนาะแล้วแต่ว่าถ้าเราคิดว่าเราอยู่กับผู้ชายแล้วเราอบอุ่น มันก็อยู่มันสิเป็นหยังจากที่เฮาว่าเฮาเป็นผู้ชาย แต่หลายๆคนลิ้นก็มีหมู่มีพวกหลายๆคนลูกคงลูกค้าลิ้นก็หลายเด้ เป็นผู้หญิงอยู่ดีๆก็กลับโตกลับใจแบบมันมันผิดหวังในผู้ชายหลายเทื่อนะมันเบื่อน่ะนะก็เลยมาคบกับผู้หญิงนำกันก็แต่งงานกันก็เยอะแยะ แล้วก็ผู้ชายอยู่กับผู้หญิง ว่าเจ้าของสิถิ่มชีวิตให้ลูกให้เมียแล้วผิดหวังบักอย่างแฮงจั่งซี้นะก็สิ กลับมาคบผู้ชาย มันนำกันมันก็สิบ่เป็นหยัง Rin ว่ามันบ่เป็นหยังมันเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิต คือว่าทุกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ถ้าเลาสิคบกับผู้หญิงผู้ชายหรือว่าอิหยังก็ช่าง มันก็เป็นสิ่งที่สวยงามเด้ เพราะว่าเลาเก่งเลาฉลาด คือว่าถ้าเรามีคู่ชีวิตหรือว่ามีหมู่มีพวกที่สนิทไว้คอยไว้ปรึกษากันจั่งซี้มันก็ดีเด้ บ่ต้องไป กะเกณฑ์ให้เลาว่าต้องเป็นผู้หญิงต้องเป็นผู้ชายต้องเป็นคนนั้นคนนี้ดอก เพราะว่าชีวิตคู่เนาะพี่น้องเนาะชีวิตคู่บ่มีไผสิเลือกให้ไผได้ดอกนอกจากตัวเองเท่านั้นล่ะจั่งใดจั่งใดล่ะค่ะแล้วสิมักผู้หญิงหรือมักผู้ชายเนาะพวก เอฟ ซี ทั้งหลายที่ฮักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะก็ฮักในตัวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในผลงานที่เลาสร้างสรรค์ดีกว่าเนาะพี่น้องอย่าไปก้าวก่ายให้สิทธิ์เลาแหน่ให้เลามีแบบ ชีวิตวัยรุ่นนำหมู่แหน่ให้เลาได้ควงมีสีสันนำแหน่ห่าลางเทื่อถ้าเกิดเลาอยากควงอยากหยังซั้นดอกว่าพูดถึงมันเป็นเรื่องธรรมชาติพี่น้อง ศิลปินก็คือมนุษย์เฮาธรรมดานี่ล่ะอย่าไปกะเกณฑ์คักอย่าไปวางเป้าหมายจนเกินไปเถอะเนาะพี่น้อง <coughs> เอาส่ำนี้ล่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้ามาว่าคุยกันม่วนๆซื่อๆดอก มาเว้าตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นที่แม่ดอกรักดวงมาลาเพิ่นมาร่วมงานกับโตเกียวมิวสิคแล้วก็น้องเจนนี่ซีโฟโตเกียวเข้ามา ร่วมงานเป็นที่เรียบร้อย ให้อภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วซั่นว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างสวยงาม ทุกอย่าง perfect มากๆเลยบ่ว่าเพิ่นสิไปศาลเฮือไปหยังมีแต่เรื่องดีๆ พี่น้องสงสัยสิเป็นปีทองของพี่บ้านฟินแลนด์อีกปีก็บ่จักดอก ของเราเนี่ยมันบ่มีปีบ่ทองจักเทื่อเราเป็นปีทอง <laughs> ทุกเราก็บอกไว้อะเด้ว่า ทุกสิ่งอย่างมันขึ้นอยู่กับเรา ปีใดก็ดีเบิดมื้อใดก็ดีเบิด มันอยู่ที่คนเจ้าของมันบ่ได้ขึ้นที่วันเดือนปี ปีนั้นดีปีนี้บ่ดีมันบ่แม่นระวังสิปีดีบ่ดีมันมัน แล้วแต่คนกำหนดเอาดอกเพิ่นว่า มันแม่นความเลาอีหลีเด้พี่น้องตั้งแต่ติดตามพี่บ้านฟินแลนด์มานี่ จักปีใดดี จักปีบ่ใดดี ดวงเราก็ฟุ้งอยู่จั่งซี้อยู่ตลอดเนาะอีหลีตัวพี่น้องเนาะเอาก็เป็นกำลังใจให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้โตเกียวมิวสิคให้ลูกๆในโตเกียวมิวสิคให้คณะทีมงานของโตเกียวมิวสิคสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะเฮากะติดตามกันไปม่วนๆสนับสนุนโตเกียวมิวสิคสนับสนุนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และทุกๆๆคนในโตเกียวมิวสิคเนาะพี่น้องเนาะแค่นี้ล่ะสำหรับคลิปนี้ พบพ้อกันใหม่จ้า คลิปหน้าบ๊ายบายเด้อจ้าเด้อ
พี่น้อง เอฟ ซี ก็รอคอยเวลานี้มานานแล้วนะครับผมกับเกี่ยวกับเจนนี่ซีโฟก็อย่างที่บอกว่าก็โดนพักการทำงานไปกี่วัน
เอาค่ะ เป็นเดือนค่ะ
เดือนหนึ่งเนาะก็
เดือนกว่า
รู้สึกว่าลูกๆเริ่มหิวข้าวแล้วเราก็ทำใจลำบากพักงานไปเดือนหนึ่งก็ค่าไฟก็เรียกร้องหารถรถกระดังงวดงวดงวดที่พักสองเดือนก็ลำบากใจกันนอนบ่หลับพี่น้องว่าแล้วมือนี้ก็ถือว่าเป็นมือธรรมดี
ค่ะ
อี พี ห้าสิบนะครับผมบริษัทโตเกียวมิวสิกก็ป่าประกาศแล้วว่าเบื้องต้นว่าอนุญาตให้เจนนี่ซีโฟกลับมาทำงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมก็สามารถออกสื่อได้ทำงานปกติแล้วนะครับผมก็ขอให้แฟนๆให้กำลังใจน้องวันนี้กับกลุ่มปิด อี พี ห้าสิบแฟนคลับโตเกียวมิวสิกแฟนคลับเจนนี่ซีโฟ
ค่ะ
วันนี้อยากดูการแสดงแบบไหนอยากติดตามอะไรอย่าลืมให้มาให้กำลังใจน้องเจนนี่นะครับผมที่กลุ่มปิด อี พี ห้าสิบคืนนี้ด้วยไก่ทองชาละวัน
ค่ะ
ได้เล่นอะไรกับเขาไหมนี่
เล่นค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจมากค่ะ
เธอหายไปเดือนหนึ่งเธอรู้สึกไงบ้าง
คิดถึงหน้าเวที
อืม
<laughs> คิดถึงหน้าเวทีคิดถึงน้อง
จริงๆแล้ว เอฟ ซี ก็เรียกว่าสงสารน้องเจนนี่น้องเพิ่งน้องเพิ่งออกบ้านออกรถมีบ้านมีรถค่ะเข้าใจอยู่พี่น้องทุกอย่างมันก็เป็นการเรียนรู้เนาะคนเราไม่พลาดก็ไม่เติบโตไม่ผิดก็ไม่เติบโตไม่พัฒนาเพราะฉะนั้นแล้วยูซื้อเกิดขึ้นมามันเก่งบ่แม่นหรอกคนพี่น้องมันก็ต้องพลาดในหลักพี่น้องแต่ข่อยก็ยังพลาดแต่ยังผิดได้เพราะฉะนั้นแล้วก็เก็บความผิดพลาดตรงนี้เป็นบทเรียนแล้วก็พัฒนาต่อไปเนาะเพราะเจนนี่คือสีสันของค่ายโตเกียวเพราะฉะนั้นแล้วก็ลุย
ๆค่ะ ลุยอย่างเดียวค่ะ
ลุยบนี่
ลุยค่ะพร้อมลุย
หายเครียดหรือยังเกี่ยวกับดราม่าที่เกิดขึ้นแบบว่าต่างๆคนด่าทั้งประเทศอะไรเงี้ยรู้สึกแบบยังไงบ้างแบบเฮ้ยฉันเจอแบบว่าคนด่าหนักทั้งประเทศทั้งภาคอะไรเงี้ยทุกคนแทบจะด่าฉันเลยแล้วเนี่ยเราเราได้อะไรจากตรงนั้นบ้าง
ก็ได้หนึ่งได้ได้สติมากกว่าค่ะ
อ่าอ่า
ได้สติแล้วก็ได้แบบว่าบทเรียนนะคะก็คือความผิดพลาดนั้นเราก็เก็บมาเป็นบทเรียนว่าอย่าทำผิดซ้ำสองค่ะ
อ่า อืม อืม
ก็เป็นครั้งแรกนะบอลเนาะที่หนูเฮ็ดผิดกับใครกับข้าง ที่เกี่ยวกับเป็นเรื่องใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครั้งแรกไหม
ถามว่าทำผิดกับค่ายไหมไม่ไม่ไม่ได้ผิดกับค่ายผิดกับคนอื่นแล้วกระทบค่ายมากกว่า
ไม่ได้มีกับค่าย ค่ะ ใช่อ่าค่ะ
นะครับผมก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้แล้วก็เธอเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นบทเรียนให้กับน้องๆนะแค่ถูกไหมน้องๆก็จะอุ๊ยตายเดียวกับกูเฮ็ดคือเจนี่เนี่ยผมก็สิเจอนี่นี่ถือว่าเป็นครูของอะไรคนด้วยถ้าอีกมองมองอีกมุมหนึ่งเนาะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็มองอีกมุมนึงอีก
ค่ะ
โดนด่าคนรู้จักเยอะมากขึ้นคนก็รอคอยมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเกิดอีกหนึ่งครั้ง
ค่ะ ค่ะ ไม่มีแล้ว
ต้องฝังลงดินเลยนะคะ
ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้วค่ะ ไม่มีแล้วค่ะก็
ไม่มีแล้ว
ค่ะก็จะเก็บอันไอตัวผิดพลาดนั่นแหละว่าเป็นบทเรียนก็คือไม่มีซ้ำสองหลังจากนี้จากที่เคยดีอยู่แล้วก็ดียิ่งขึ้นพัฒนาตัวเองยิ่งขึ้นก็รอติดตามผลงานด้วยนะคะ
อ่า อ่า เอาฝากหน่อยผลงานเพจอะไรกลับมาติดตามหน่อยได้เพราะตอนนี้คนรอคอยเยอะมาก
ฝากติดตามด้วยนะคะกับเพจของน้องเจนนี่นะคะเจนนี่ซีโฟโตเกียวมิวสิกเพจหรือว่าเฟซเจนนี่ซีโฟนะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานเร็วๆนี้ด้วยแล้วก็กับโปรเจกต์ใหม่ด้วยนะคะที่ที่ได้วางแผนกันไว้นะคะเดี๋ยวน้องเจนก็จะค่อยๆทยอยลงนะคะฝากทุกคนเอ็นดูเมตตาสามารถจ้างงานได้แล้วนะคะ
เออ มารอบนี้บอกเลยว่า เตรียมรับชมกับเจนนี่ generation ใหม่ล่าสุด
ค่ะ
ที่บอสบิ๊กก็วางไว้ให้แล้ว แต่ว่าขอให้แบบว่าโอเค เปิดทางตรงนี้ก่อน แล้วก็ในรูปแบบโฉมใหม่เร็วๆนี้เจอกับเจนนี่ครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณบอสด้วยนะ
ครับยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งครับได้นักร้องใหม่นะจ๊ะนักร้องใหม่ล่าสุด แต่คนละคนนะกับนักร้องที่เราจะเปิดตัวคืนนี้ คนละคนนะ ไม่ใช่คนนี้นะจ๊ะ
ซื้อบัตรเลยค่ะ รีบๆเลยนะคะ